ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้ก็พามาดูวิธีการนะครับทำบ้านหรือที่พักอาศัยนะครับ อันนี้นะครับจะทำเป็น บ้านนะครับแบบโปร่งโล่งนะครับก็หลังคานี่ทรงประมาณโรงงานเลยนะครับผมก็เป็นเหล็กบีมนะครับเป็นเหล็กบีมใช่ไหมพี่กด นะครับก็อันนี้นะครับ แคะแซะแงะจะบอกว่าง่ายยังไงนะครับผมมาดูนะครับผมนี่ก็นี่นะครับผมจะเห็นว่า เหล็กบีมนะครับเทินอยู่บน ปูนนะครับจริงๆแล้วนะครับเขานะครับทำการตอกเสาเข็มนะครับแบบนี้นะครับตอกเสาเข็มไปแล้วนะครับก็เสาเสานี่นะครับจะเทินอยู่บนหัวเข็มเหมือนกันนะครับผมก็จะเทพื้นลักษณะนี้เลยนะครับก็โครงถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเทปูนเฉยๆนะครับแล้วเอาเหล็กมามาเทินนะครับผม ก็จะเห็นว่าโครงหลังคานะครับด้านบนนะครับถักทั้งหมดนะครับถักทั้งหมดเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมจะเห็นว่านะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวถักทั้งหมดนะครับนี่ ถักทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นคานเลยนะครับก็แข็งแรงนะครับแบบนี้นะครับพอไปถึงนะครับตัวไปถึงตรงนี้นะครับก็ถักด้วยนะครับถักนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกเขาเรียกอะไรพี่กดที่เป็นเอ่อตัวไขว้เนี่ย เป็นเหล็กเส้นเนี่ย สเตนะครับผมอ่าเป็นสเตนะครับจะเห็นว่านะครับเป็นเส้นเส้นมาแบบนี้นะครับเอ่อเขาใช้ล้างกันไปล้างกันมานะครับนี่ จะเห็นว่าตรงกลางนะครับดึงดึงทั้งหมดนะครับดึงทั้งหมดสี่ด้านนะครับสองช่องนะครับดึงเหมือนกันนะครับช่องโน้นก็ดึงเหมือนกันนะครับดึงทั้งหมดนะครับจะเห็นตรงกลางนะครับ ก็อันนี้เป็นเสาเหล็กบีมเลยนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับก็ส่วน ตัวนี้นะครับก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องนะครับก็เหล็กกล่องสองคูณสองนะครับเหล็กกล่องนะครับ ตัว ตัวแปรนะครับด้านบนนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อสองคูณหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นเหล็กกล่องไม้ขีดนั่นแหละนะครับก็จะ เป็นเป็นแปรนะครับก็ระยะความความห่างนะครับเอ่อระยะความห่างนี่นะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมประมาณหนึ่งเมตรเลย นะครับแบบนี้ก็จะ ทำเป็นโรงงานกึ่งบ้านนะครับผมโอ้โหใหญ่โตนะครับสูงโปร่งโล่งโจ้งเลยนะครับ ก็นี่นะครับสีที่ใช้นะครับรองพื้นนะครับรองพื้นก็เป็นสีเอ่อกันสนิมนะครับผมเอ่อสีเทานะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็เอ่อเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยนะครับเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้นะครับอ่า ก็จะดูสวยงามนะครับดูสวยงามเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็หลังคานะครับก็จบแล้วนะครับเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับพี่กดนะครับสสเตเนี่ยเขามีไว้ทำอะไรพี่กด
คือเขาเอาไว้ล้างปลายเสานะครับผมให้มันได้ขนาดกับข้างล่างแล้วคือกันเสาหงายด้วยเพราะว่า ข้างบนนะมันโล่งแล้วสูงนะครับผมเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับผมเวลาลมอะมันแรงมันสามารถทำให้โครงสร้างเราไปได้นะครับผมเขาถึงใช้เลือกใช้นะผมเป็นเสาที่มีเป็นเหล็กบีมนะครับผมขนาดเจ็ดสิบห้าหรือร้อยนะครับผมในการทำฐานเสาขึ้นไปนะครับผม
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นเหล็กกล่องยังไงก็บี้นะครับผมถ้าเป็นเหล็กกล่องบางๆมันก็บี้นะถ้าว่าใช้บีมเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่านะครับผม
เหล็กแข็งเลยนะครับบีมนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่นะครับโครงสร้างมันใหญ่ด้วยนะครับมันก็เลยเอ่อเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องใช้เหล็กบีมนะครับนี่ที่พี่กดดูนี่นะครับ
ใช่
ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็พามาดูโครงสร้างนะครับสำหรับเอ่อใครนะครับที่อยากได้บ้านโปร่งๆนะครับบ้านกึ่งโรงงานนะครับผมก็จะเป็นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับจริงๆแล้วนะครับทำสองชั้นนะครับสบายๆเลยนะครับก็ทำบ้านตรงนี้นะครับตรงนี้เอาไว้ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นพวก อู่ซ่อมรถอะไรอย่างนี้นะครับสบายๆเลยนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับเอามาให้ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นบ้านน้องสาวของแคะแซะแงะนะครับที่เอ่อขึ้นทำมานะครับก็เลยนะครับก็จะถ่ายเก็บไว้ให้กับเอ่อเอาถ่ายไว้ให้ดูนะครับว่าตอนที่เริ่มทำมันเป็นแบบนี้นะครับก็อันนี้นะครับก็เลยเอามาฝากกับ FC แคะแซะแงะนั่นแหละนะครับว่าสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบ้านเอ่อบ้านกึ่งโรงงานแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีคนทำนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับก็เขาจะใช้ประโยชน์จริงๆนะครับจากเอ่อจากบ้านลักษณะแบบนี้นะครับโดยมากจะเป็นบ้านเอ่ บ้านเดี่ยวนะครับบ้านชั้นเดียวหรือบ้านสองชั้นอะไรแบบนั้นไปเลยนะครับแต่อันนี้นะครับก็บ้านกึ่งโรงงานแบบนี้นะครับก็ทำสองชั้นได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่ร่มๆที่โล่งๆนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ